สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏแปดสถาบัน ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ภายใต้ชื่อว่านครสวรรค์เกม ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดิฉันนางสาววนิสาโพบุญ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
และดิฉันนางสาวจิรนันท์ภูผา นักศึกษาชั้นปีที่สอง เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ผลการแข่งขันกีฬาแปดสถาบันได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะท่านผู้ชมสามารถเข้าชมได้จากทาง NSRU News นะคะ และอีกช่องทางหนึ่ง ไอ พี ที วี ดอท เอ็น เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
การแข่งขันเทเบิลเทนนิสรอบชิงชนะเลิศ คู่แรกเป็นการแข่งขันประเภททีมชาย พบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผลการแข่งขัน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เอาชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ คะแนน ทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เข้ารอบชิงชนะเลิศ คู่ที่สองประเภททีมชาย เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เอาชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรไปได้ สามต่อศูนย์ คะแนน ทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เข้าไปชิงชนะเลิศ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในรอบชิงชนะเลิศต่อไป คู่ที่สาม การแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสประเภททีมหญิง เป็นการแข่งขันระหว่างทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ผลการแข่งขัน มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เอาชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ คะแนน คู่ที่สี่ ประเภททีมหญิง การแข่งขันกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ พบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผลการแข่งขัน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยคะแนน สามต่อหนึ่ง คะแนน เพื่อไปเจอมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามในรอบต่อไป